โอเค ทุกคนครับวันนี้ก็จะมาสอนโหลดแอปที่ผมเล่น ARBS กันครับ ซึ่งวิธีโหลดแอปนะครับ แอปปกมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็คือตัวนี้นะ วิธีเข้าไปก็คือเข้าไปใน Play Store กดรูปแว่นขยายหรือไอ้ตรงที่พิมพ์ตรงนี้ก็ได้ครับ กดไปครับ แล้วพิมพ์ว่าแอปเล่นเกม แล้วก็กดแว่นขยายตรงนี้ครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นให้กดไอแอปที่เป็นรูปไก่เมื่อกี้เลยครับ เนี่ย แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ อะไรเรียบร้อยไอ้นี่มันมีการอัปเดตนี่ว่า ขออัปเดตก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค อัปเดตใกล้จะเสร็จแล้ว กำลังติดตั้ง กำลังติดตั้ง อ้าว กดอัปเดตไม่ได้ทำไมอ่ะ ช่างมันเถอะครับทุกคน โอเค พอโหลดเสร็จแล้วให้เข้าแอปไปเลยครับ โอเค จริงๆ เนี่ย ถ้าเข้ามาเนี่ย ถ้าทุกคนเข้ามาแรกๆ เนี่ย มันจะให้สมัครสมาชิก เดี๋ยวให้ดูนะว่าหน้าสมัครสมาชิกเป็นยังไง เดี๋ยวกดตัดคลิปก่อนสิ กดตัดคลิปสิวะเออ นี่ครับ เวลาแอปมาหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะให้สมัครสมาชิกครับ จะใช้ Facebook หรือ Google ก็ได้ครับ โอเค แต่ผมใช้ Facebook นะ โอเค แล้วก็ไปดูวิธีต่อไปเลย พอเข้ามามันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ แตะแล้วก็ให้กดรูปแว่นขยายตรงนี้เลยครับ กดไปครับ แล้วกดพิมพ์ไปว่า ARBS แล้วกดเข้านะครับ กดเข้าเลย แล้วก็กดเล่นนะครับ โอเค กดเล่นนะครับ นี่ครับ นี่ มันจะให้รอคิวนะครับ โอเค แล้วก็กดไปที่คำว่า แต่ทุกคนต้องมีเหรียญด้วยครับ ตอนแรกเหรียญ 40 กว่าครับ แต่พอเล่น ARBS เนี่ย กลายเป็น 10 เหรียญเฉยเลยครับ กลายเป็น 10 เหรียญเฉย โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มมานะ โอเค โอเค ก็มีประมาณนี้แหละ แอปนี้สามารถเล่นเกม PC ได้ทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็น Tutorial Accolade Battle Simulator หรืออีกชื่อหนึ่งว่า Tab ก็คือเกม TABS นั่นแหละ ARBS Animal Level Battle Simulator เกมอะไรก็ได้ครับ GTA ก็ได้ครับ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิทยาสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม